นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู เหมยเสร็จหรือยังเขาไปกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวยังไม่ได้ปิดเครื่องเลย เร็วเดี๋ยวเข้าคาบคณิตไม่ทัน
เฮ้ย นี่เฟซใครเนี่ย อ๋อ น้องคนนี้ วันนี้มีเงินแล้ว
เอาอะไรจ้ะหนู
เอาอันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ด้วย
จ้ะ ใส่เลยจ้ะ นี่จ้ะสแกนนะคะโอเคจ้ะ เท่าไหร่คะแม่ค้า120 บาทจ้ะ นี่ค่ะขอบใจจ้ะ
เอ๊ะค่ะนะคะ
เอาอะไรจ๊ะ
เอาวันนี้4 อันค่ะ
โอเคจ้ะ
สแกนจ่ายนะคะ
โอเคค่ะ จ้ะ ทำอะไรอะหนู หนูทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วเนี่ย
หนูขอโทษค่ะนะ หนูไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ แต่หนูมีความเป็นจริงๆที่ต้องทำค่ะ
เอาล่ะคราวนี้นะจะไม่เอาเรื่องละกันโอนเงินกลับมาให้นะแต่ถ้ามีครั้งต่อไปนะไม่ยอมแล้วนะ
ขอบคุณค่ะนะที่ไม่เอาเรื่องหนู หนูขอโทษจริงๆค่ะ <sighs> แล้ววันนี้เราจะหาเงินได้จากที่ไหนอีก
จะหนีไปไหนจ๊ะหนู
แกเป็นใคร
มาหลอกคนอย่างพี่ต้องเจออย่างนี้แหละ
โอ๊ยโอ๊ย
ลุกขึ้นมา
ไม่
คุณตำรวจทางนี้ค่ะ คุณตำรวจทางนี้ค่ะ ยังไงบ้างลูก
คุณครูอย่าบอกแม่หนูได้ไหมคะ หนูกลัวแม่หนูจะไม่สบายใจค่ะ
ใบข้าว ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ครูดูหนูมาสักพักหนึ่งแล้ว ครูไม่คิดว่าหนูจะกล้าเอาตัวเองไปเสี่ยงกับภัยโซเชียลแบบนี้
หนูไม่รู้จะทำยังไงคะครู แม่หนูป่วยมา2 สัปดาห์แล้ว
งั้นช่วยพาคุณครูไปหาคุณแม่หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
แม่จ๋าหนูกลับมาแล้วจ้าดูสิหนูพาใครมาด้วย
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ไม่ต้องลุกขึ้นค่ะ คุณครูแค่มาเยี่ยมเฉยๆค่ะคุณแม่ แล้วก็คุณครูซื้อของมาฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ คุณครูคนนี้ใช่ไหมลูก ที่คอยฝากยาฝากข้าวมาให้แม่ประจำทุกวันเลย
คุณแม่อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทุเลาลงบ้างแล้วค่ะคุณครู แต่ก็ยังต้องกินยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาแก้ปวดอยู่ค่ะ
ขอให้คุณแม่หายไวๆนะคะ วันนี้คุณครูต้องกลับก่อนนะคะ ส่วนเรื่องใบข้าวคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยดูแลให้ค่ะ
ขอบคุณคุณครูนะคะที่เมตตา
สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่จ้าเดี๋ยวหนูไปส่งคุณครูนะคะ
ไปสิลูกไปส่งคุณครู
คุณแม่ป่วยทำไมไม่บอกครูละลูก เราจะได้ช่วยเหลือกันได้
หนูเกรงใจค่ะครู
แต่สิ่งที่หนูทำอยู่มันผิดรู้ไหมลูก ทุกเหตุการณ์ที่หนูทำเนี่ยคุณครูทราบหมดเลยนะ ถ้าหากผู้ชายคนนั้นทำอะไรหนูขึ้นมาเนี่ย คนที่เสียใจที่สุดก็คือแม่ของหนูรู้ไหมลูก
หนูเข้าใจแล้วค่ะครู เพราะความรู้แต่ไม่เท่าทันของหนูเอง ที่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายแบบนี้ ต่อไปหนูจะไตร่ตรองให้ดี จะไม่ทำให้ใครมาเดือดร้อนเพราะหนู และจะเลือกทำแต่สิ่งที่ถูกที่ควรค่ะ
ดีมากจ้ะลูก หนูเป็นเด็กดี เรียนเก่ง ครูเชื่อว่าลูกสามารถวิเคราะห์เองได้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี กลับไปดูแลแม่เถอะลูก คุณครูรบกวนเวลาหนูแค่นี้แหละ มากอดหนึ่งที เอากำลังใจไป
แม้ว่าโลกจะหมุนหรือเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่เราควรจะต้องปรับตัวคือต้องรู้เท่าทันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น และใช้สื่อโซเชียลอย่างมีสติ อย่าเอาเหตุผลคำว่าจำเป็นมาใช้ในทางที่ผิด เพราะบางอย่างเมื่อลงสู่โลกโซเชียลแล้ว เราอาจจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อีกเลย